ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Luna หรือ Terra ด้วยกันนะครับ มีแค่สองข่าวเองนะ แต่ว่าน่าจะพูดกันยาวๆแหละ เพราะว่ามันก็ใกล้เวลาแล้ว สี่ปีนะครับ มีหนนะ ถ้าเกิดยังเทียบเนี่ย Bitcoin เนี่ย ตอนนี้คือผมเชื่ออย่างนี้นะ ตามทฤษฎีก็คือผ่านพ้น four year cycle ไปแล้วนะครับ คือสามารถที่จะเป็นสินทรัพย์ระดับโลกได้แล้วนะครับ อย่างหุ้นอเมริกาบางตัวเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะนะหุ้นเทคบางตัวมันไม่ต้องรอถึงสี่ปีนะครับ หรือรอบของมันเลยเนี่ย ราคามันก็ขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นเหรียญ Altcoin เนี่ย สังเกตเลยว่าช่วง four year cycle เนี่ยสำหรับ Altcoin ยังมีอยู่นะครับ นั่นก็คือทุกๆสี่ปีสำหรับท่านใดที่ชอบพูดนะ คอมเมนต์นะครับ บางช่อง YouTube เนี่ย บอก Luna Classic เนี่ย จะไปหนึ่งดอลลาร์ได้นะครับ ฉะนั้น Market Cap เนี่ย จะต้องมากกว่า เอ็กซ์ อาร์ พี หรือเท่ากับ เอ็กซ์ อาร์ พี อันนั้นผมไม่เถียงนะครับ ผมบอกประมาณนั้นว่า เออเราดูกันมาสี่ปีแล้วนะครับ สิ่งที่มีอะไรสามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะครับ หนึ่งคือตกรถนะ คนกลุ่มนี้คือตกรถแน่นอนนะ เราก็ไปบิวบอกเฮ้ย อีกนานเดี๋ยวจะถึงหนึ่งดอลนะครับ ส่วนตัวผมหรือถึงหนึ่งบาทเนี่ยเนาะ ส่วนตัวผมมันไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ อ่า อ่า ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ กรณีที่ถ้า Luna Classic เนี่ย มันไปแล้วนะ คือคุณจะไม่มีสิทธิ์ที่จะทำกำไรในระยะสามหรือสี่ปีข้างหน้า เราก็ไม่รู้ว่าสี่ปีข้างหน้านะครับ ตลาดแอลคอยมันจะโตขนาดไหน มันจะลงมาให้เก็บที่ศูนย์สี่ตัว สามสี่ห้าพันต้นๆได้หรือเปล่า เนาะ เออ มัน มันไม่ใช่ง่ายๆอย่างนั้นนะครับ มันไม่ใช่ อ่า อีกสี่ปีข้างหน้าจะสามารถลงมาเก็บที่ราคาเดิม ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้ แต่คุณต้องรออีกสี่ปีเลยนะ นะครับ สู้คุณซื้อตั้งแต่ราคาต่ำ แล้วรับ แล้วรอจังหวะให้ราคามันไปสูงๆ สักไซเคิลของสี่ปีเนี่ย เออ คุณก็สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับ เนาะ หรือคุณจะไม่ขายอ๋อนะก็ตัดสินใจของคุณนะครับ บางคนก็เล่นสั้นก็คือขายละ ลงทุนไปสักแสนนะครับ ได้ผลกำไรมาหลักล้านก็คือพอใจแล้วเนาะ ก็เห็นแล้วว่า เออ มันทำได้นะครับ มันทำได้ คือในระยะเวลาสี่ปีเนี่ยมันก็จะมีจุดสูงสุดของมันอ่ะอย่าง Luna สองเนี่ยนะครับจุดสูงสุดของมันคือสิบสองหรือสิบดอลลาร์หรือยี่สิบห้าดอลลาร์ นะครับที่มันช่วงแจก AirDrop ใหม่ๆนะครับฉะนั้นตอนนี้มันครบสี่ปีแล้ว เราสังเกตอย่าง ETHEREUM ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด ที่ไปถึง สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันแปดร้อย แล้วพอมาครบสี่ปีนี้ ETHEREUM ก็ไปถึง สี่พันเก้าร้อย เนาะก็เล่นกันอยู่ตรงเนี้ยกรอบแคบๆนะ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบเป็นพวก Luna นะครับ มันเคยเอายกตัวอย่าง มันไปได้สักเก้าสักสิบ มันก็น่าจะกลับไปขึ้นบริเวณนั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีก สามสี่ ปีค่อยลงต่อนะครับกลับมาที่ฐานต่อถ้า มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันเป็นแบบนี้ นะเราก็ไม่รู้หรอกอนาคตเป็นยังไงก็คือต้องเก็บแล้วก็ ค่อยๆไล่นะครับค่อยๆดูข่าวไปเรื่อยๆนะแต่ผมเชื่อว่าแอลคอยยังไงก็โดนทุบแหละ นะฮะเพียงแต่ว่ามันจะลงมาเท่าเดิมที่เราให้เราได้เก็บราคานี้ไหมเนี่ย มันในก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับพอเราดูตัวอย่างอย่างโซอย่าง อย่างตัวของ ETHEREUM คล้ายๆกันนะครับแต่ เอ็กซ์ อาร์ พี มันจะกรณีพิเศษสักหน่อย ข่าวแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของโดคอนผู้พิพากษาสหรัฐขอชี้แจง ข้อกล่าวหาของโดคอนในต่างประเทศนะครับก็น่าจะเป็นฝั่งของเกาหลีแหละ ส่วนตัวผมผมมองเรื่องของค่าปรับมากกว่านะครับเหมือนกับแซมแบงค์แมนไฟที่โดนยึดหุ้น โดนยึดเครื่องบิน เจ็ตหรูส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเอามาใช้หนี้นะครับโดนยึดที่ดินเนาะ เพื่อจะเอามาใช้หนี้นะครับผมก็คิดว่าโดคอนเนี่ยโดนเรื่องของค่าปรับเนี่ยแหละ นะครับเป็นเหตุที่ทำให้ตัวของ รูไหนก็ไม่รู้ที่จะขึ้นนะครับก็คิดว่า Luna สองนั่นแหละนะเพราะว่า Luna ซีมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรโดยตรงเนาะ ฉะนั้นเขาบอกว่า ระบบนิเวศของ Terra จะล่มสลายผู้เชี่ยวชาญเห็นพ้องต้องกันว่า เป็นสาเหตุที่ตลาดตกต่ำนะครับส่งผลกระทบหลายแห่งก็ประกาศล้มละลายนักลงทุนสูญเสียเป็นอย่างมาก ทนายความฝั่งจำเลยเรียกร้องให้ควอนเนี่ย ต้องรับโทษในสหรัฐอเมริกาถึงห้าไม่เกินห้าปีนะครับและอัยการกำลังผลักดัน นะครับ ให้จำคุกอย่างน้อยสิบสองปีนะครับ ก็อาชญากรรมคริปโตนะ ดังนั้นเราก็พอรู้อยู่แล้วนะครับว่าโดคอนเนี่ย ก่อให้เกิดความสูญเสียมากกว่าแซมแบงค์แมนไฟจริงหรือเปล่าอันเนี้ย ข่าวเนี่ย ให้ความเห็นมาอย่างนี้นะ ซึ่งเราไม่รู้จริงหรือเปล่า นะครับ แซมแบงค์แมนไฟนี่หนักกว่านะ พอ ไล่ไปเรื่องของ แต่ละหลักฐานแล้วก็แมนแชนกี้นะครับ ซี อี โอ ของเซลเซียสอะไรอย่างนี้นะ ก่อนอื่นนะครับท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือสามสิบวัน นะครับ เราก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ ถ้าสนใจก็เข้ามาพูดคุยด้วยกันได้ นะ ผมก็ยังมองว่าตัวของ Luna Classic จะไปต่อ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของ เอ ไอ นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เขาบอกว่าราคาของ Terra Classic จะพุ่งถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ กระแส เรื่องของโดคอนด้วยนะครับ ผู้สร้างเหรียญ แล้วก็อัลกอริทึมที่ ของ เอ ไอ ที่มีปัญหานะครับ นั่นก็คืออัลกอริทึมที่เกี่ยวกับ UST ของ Stablecoin นะครับ คาดการณ์ว่าราคาหุ้นน่ะ ไม่น่าจะปรับขึ้น ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีนะครับ เขาคาดการณ์ว่า เอ ไอ ของ Finboard เนี่ย สร้างแบบจำลองขนาดใหญ่คือ แอล แอล เอ็ม นะครับ สามแบบเพื่อคาดการณ์ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม โดยคาดการณ์อยู่ที่เฉลี่ยที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ สี่ ตัว สี่พันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เมื่อเทียบกับราคาปัจจุบัน นะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สี่พันแปดร้อยสิบเก้า นะครับ เมื่อวันที่ แปด ธันวา วันนี้วันที่ เก้า แล้วนะครับ ราคาก็ ไปถึง แปดพัน แล้ว นะครับ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน แล้วก็ ผมว่าน่าจะไปต่อ นะครับ แล้วก็เขาถามว่ามันจะขึ้นต่อไหมนะ จนถึง ปลายเดือนนี้ผมคิดว่าน่าจะขึ้นต่อเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ น่ากันจะไปเล่นที่ศูนย์ ไฮเก่าของเขานะครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว สาม อ่า สามพัน กว่า นะครับ อ่า เรามาดูเรื่องของ อ่า สถาบัน แอล เอ็ม บางแห่งนะครับ ไม่ได้คาดการณ์แบบเดียวกันทั้งหมด ในด้านบวกอย่าง ChatGPT ก็คาดการณ์ว่า Terra Classic จะเพิ่มอีก แปดจุดหนึ่งสอง นะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์ สี่ ตัว ห้าพันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ อยู่ที่ หกพัน เจ็ดพัน แล้วเนาะ ขณะที่ Kuznets นะครับ โฟ เนี่ย คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น ห้าพันสองร้อย แล้วก็สถานการณ์เนี่ยจะทำให้สินทรัพย์เพิ่มขึ้นเกือบภายในเวลา หนึ่ง เดือน นะครับ รา อ่า ราคาก็เปลี่ยนมืออยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ ศูนย์สี่ ตัวในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม มาดูของ Gemini Flash ด้วยกันนะครับ คาดการณ์ว่าจะร่วงลง ยี่สิบหกจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายของ Luna Classic คือ สามพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ที่ ศูนย์สี่ ตัว นะ เขาก็บอกโดยประมาณนี้ นะครับ ในวันที่ แปด พฤศจิกายนก็ เราเห็นแล้วคือ สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ที่ ศูนย์สี่ ตัว ธันวาคมเขามีการสรุปว่าอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สี่หกหกศูนย์ ดอลลาร์ นะครับ การวิเคราะห์ก็จะค่อนข้างแตกต่างกันตามโมเดล โอเคนะ ก็ให้เห็นนะครับว่า อ่าเรื่องของโดคอนก็เรื่องของโดคอนนะ ก็จะมีผลแค่ Luna สองนั่นแหละนะครับก็ ผมก็คาดว่า Luna สองก็น่าจะปรับขึ้นมาในตามราคาของเขาเดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละพารากราฟด้วยกันนะ อันนี้เขาบอกโดคอนมีกำหนดโทษนะคือวันพฤหัสบดีนะวันที่สิบ เวลาไหนไม่รู้นะครับน่าจะใกล้กับ เอฟ โอ เอ็ม ซี นั่นแหละนะก็ ใครเป็นห่วงเรื่องของ ตลาดมันจะทุบเนี่ย มันก็มีโอกาสเหมือนกัน นะครับแต่ก็เชื่อว่า ราคาของ Luna C Ustc กับ Luna เนี่ย จะต้องไปที่ราคาหนึ่งก่อน นะครับอย่าง Luna เนี่ยน่าจะขึ้นประมาณสักใกล้หนึ่งดอล หรือ หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะนะ ถ้ากาวทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดกาวมากมากๆเนี่ยนะครับเพราะว่ามันสี่ครบสี่ปีแล้วอะนะ มันเคยไปถึงยี่สิบห้า นะครับสิบสอง สิบดอลลาร์ที่ทำ all time high ได้ นะครับตอนที่แจกเหรียญเข้ามาในกระดาษ ตอนนั้นก็ อาจจะไปแถวแถวราคานั้นนะครับที่สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ ยี่สิบห้าดอลลาร์ก็ได้ ส่วน Luna Classic นะครับก็ติดอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ จุดศูนย์ สี่ตัว สามพัน อ่าสามตัว สามพัน นะครับประมาณ สามพัน สองพันแปด ประมาณนี้แหละ นะครับอันนั้นเป็นจุดไฮของเขาซึ่ง อ่า เร็วๆนี้แหละนะครับ จะมาถึงแน่นอน นะ แต่ก็ต้องอยู่ที่ว่า ไปรอดไม่รอดหรือยังไงนะครับ เนาะเร็วๆนี้ นะครับ จุดนี้น่าจะถึง เราก็ Ustc คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแปด อันนี้เป็นไฮเก่า นะครับซึ่งเร็วๆนี้ น่าจะถึงซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ารอบนี้หรือเปล่า นะเพราะว่า อ่ามันจะผัดกันขึ้นแหละ นะครับ แล้วมันคงไม่เอาตัวเดียวขึ้นด้วย นะครับมันเอาทั้งสามตัวแต่ว่าอยู่ที่ว่าในรอบนี้ตัวไหน นะครับผมก็เชื่อว่าเป็น Luna จะเป็นตัวหลักโดคอนสารภาพผิดสองกระทงนะครับเราก็ผู้พิพากษาศาล รัฐบาลกลางสหรัฐได้สอบถามอัยการและทนายฝ่ายจำเลย เกี่ยวกับปัญหาทางกฎหมายของผู้ร่วมก่อตั้ง Terraform Labs ในประเทศบ้านเกิดของ ของโดคอนเองนะครับนั่นคือเกาหลีใต้และมอนเตเนโกร นะ อ่าตัวนี้มันมีเอกสารที่ยื่นนะครับคำร้องต่อศาลแขวงสหรัฐประจำเขตนิวยอร์ก นะครับเมื่อวันจันทร์ ซึ่ง คดีของโดคอนเนี่ยค่อนข้างแปลกที่สุดนั่นก็คือมีแต่เอกสารนะ นะครับยังไม่ได้มีการ ถ่ายทำอะไรออกมาเนาะ ไม่เหมือนกับแซมแบงค์แมนไฟที่ไปนอนใน ในบัลลังก์นะครับ หรือว่าในห้องของการพิพากษาคืออันนั้นเราได้เห็น แต่โดเนี่ยเราไม่ไม่ค่อยได้เห็นเนาะ นะครับ ประจำเขตนิวยอร์กเมื่อวันจันทร์นะครับผู้พิพากษาอย่างพอแอส พอเองกินเมเยอร์นะครับ ได้สอบถามทนายความของควอน นะ ซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลสหรัฐเกี่ยวกับ ข้อกล่าวหาและโทษสูงสุดและต่ำสุด อย่างผู้ร่วมก่อตั้ง Terraform Lab อาจเผชิญ การพิพากษาอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่เกาหลีใต้ ซึ่งคาดว่าจะถูก ถูกส่งตัวข้ามแดนหลังจากต้องรับโทษในคุกของสหรัฐอเมริกาคือ ห้า ปี นะครับ ควอนก็สารภาพผิดข้อหาฉ้อโกงทางสายโทรศัพท์ สองกระทง และสมคบคิดฉ้อโกงในเดือนสิงหาคม นะครับ และมีข้อกำหนด รับโทษโดยแองกินเมเยอร์ในวันพฤหัสบดีนี้ นะนอกจากนี้คำถามเกี่ยวกับผู้พิพากษาความเป็นไปได้ที่คอนจะต้องรับโทษที่เกาหลีใต้ นะครับ เขาก็ยังถามว่ามีความ เห็นพ้องต้องกันหรือไม่ระยะเวลา ที่นายคอนเนี่ยถูกคุมขังในมอนเตเนโกรนะครับ ซึ่งเขารับโทษจำคุก สี่ เดือนในข้อกล่าวหาเอกสารปลอมแปลง แต่ว่าก็มีการสู้คดีนะครับ แล้วก็มีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปนานนับกว่า หนึ่ง ปีฉะนั้นโดคอนเนี่ยคือเข้าคุกไปแล้ว นะครับ ในมอนเตเนโกร ฉะนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอเมริกาจะเหลือ สี่ ปีหรือเปล่า
อื่นนะครับ ผมขอโปรโมทสองกระดานคือ Bitget แล้วก็ บิท ทู นะครับ Bitget ท่านใดอยากจะฝากเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี หรือ Luna Classic ก็สามารถฝากได้นะครับ ดอก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน กระดาน บิท ทู นะครับ ใครจะเก็บนะครับ ในฝั่งของเหรียญต้นน้ำเนี่ย ครบที่สุดดีที่สุดกระดาน บิท ทู ฝั่งของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะ ไม่ใช่เหรียญต้นน้ำทั่วไปนะครับ
ฝากสำหรับเสื้อช่องด้วยละกันนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจจากทอนนะครับ ใครอยากสนับสนุนก็สามารถเข้าไป ซื้อกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการวางแผน Pre-order อะไรอย่างนี้อีกนะ ซึ่งราคา Pre จะถูกกว่าราคาสต็อกนะครับ กระดาน เม็กซี เป็นกระดานสำหรับ ลงทุนเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้ง ราคาถูก นะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มี ฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน เม็กซีติด สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วย นะ แล้วก็กระดาน เม็กซีถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่
The best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำ เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับ แล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น ในเดือนหนึ่งเราจะรับแค่ สิบ คนนะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย บาท ข้อมูลน่าจะมีอยู่ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ